คือก่อนที่จะมีแอนดรูว์การ์ฟิลด์กลับมามีภาพหลุดเนี่ย มันก็มีข่าวเต็มไปหมดนะเนาะว่า Spider-Man สาม เนี่ย Spider-Man Homecoming สาม เนี่ย นอกจากตัวละครเก่าๆ ที่อยู่ในชุด Spider-Man Homecoming เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น คุณแซนเดย่า จาคอบบาตาลอน แล้วก็มีทอมฮอลแลนด์อยู่ในนั้น ก็จะมีการนำพาเอาตัวละครเก่าๆ จาก Spider-Man เก่าๆ กลับมาเต็มไปหมดเลยครับ คือไอ้ข่าวนี้เนี่ยมันเริ่มจากการที่อยู่ๆ ก็มีชื่อเจมี่ฟ็อกซ์ในบทของอิเล็กโทรกลับมาปรากฏแบบเป็นทางการ ก็เลยมีข่าวตามมาเพียบเลยครับว่าเดี๋ยวอัลเฟรดโมลีนาดรออคโตปัสก็จะกลับมา Spider-Man แอนดรูว์การ์ฟิลด์ก็จะมา Spider-Man โทบี้แม็กไกวร์ก็จะมาอะไรคริสเตนดันก็จะกลับมาเยอะแยะไปหมดครับ ก็เลยมีข่าวว่าจะมีเดนเดฮานที่รับบทเป็น Green Goblin เป็น Green Goblin ในเวอร์ชั่นของ Spider-Man Amazing Spider-Man ที่แอนดรูว์การ์ฟิลด์แสดงนำคือเป็น Green Goblin ที่ดูเละมากและน่ากลัวมากนะครับ แล้วก็ดูชั่วสุดๆเลย ล่าสุดเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วครับ เกี่ยวกับข่าวลือเรื่องการกลับมารับบทเดิม ตัวของเดนเดฮานออกมาบอกว่า ไม่มีความจริงในข่าวลือนั้นเลยครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าข่าวลือนี้มันมาจากไหน ผมเองอยากกลับไปแสดงหนังแนวนั้นอีกนะ คือผมชอบถ่ายรูปหนังซูเปอร์ฮีโร่หรืออะไรอยู่ในโลกแบบนั้นน่ะ ผมแน่ใจได้เลยว่าวันหนึ่งเนี่ยจะได้กลับไปแสดงในโลกอะไรแบบนั้นอีกแน่นอน แต่ผมไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่กับหนัง Spider-Man ตอนนี้ เป็นการบอกชัดเลยฮะว่าไม่ไม่ไม่มีใครโทรมาครับตอนนั้นฉะนั้นฉะนั้นตอนนี้ผมไม่เกี่ยวกับโปรเจกต์ Spider-Man ภาคนี้เลยแม้แต่น้อย คือถ้าคนที่เกี่ยวเนี่ยเขาจะออกกลางๆฮะก้ำก้ำกึ่งกึ่งแบบแบ่งรับแบ่งสู้ จริงไม่จริงไม่รู้ แต่ว่าอุบอิบอุบอิบเอาไว้ก่อน แต่อย่างเดนเดฮานเนี่ยชัดเจนฮะไม่มีเขาไม่ได้โทรเรียกผม ผมไม่ได้เล่นแน่นอน ฉะนั้นตัดไปอีกหนึ่งตัวนะครับเดนเดฮานในบทของ Green Goblin น่าจะไม่มีคือเยอะไปก็ไม่ดีนะฮะ อันนี้ก็จะเลอะเทอะนะฮะ อะไรต่อมีอะไรจะกลับมาเต็มไปหมดเนี่ย อันนี้ก็จะเลอะเทอะเกินไปก็รอดูครับว่า Spider-Man ที่จะมาอยู่ใน Spider-Man อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงไหม อันนี้ผมยังไม่ค่อยแน่ใจนะ เพราะว่าเขายังไม่มีการ confirm อันนี้นะครับ ว่าจะมีการดึงเอา Spider-Man เก่าๆกลับมาเต็มไปหมดเนี่ย คือถ้ามันอยู่ๆมันปรากฏตัวมาเป็นอิเล็กโทรจริง แต่มันไม่ได้บอกว่าฉันเป็นอิเล็กโทรจากเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่นะฮะ มันก็อาจจะเป็นอิเล็กโทรใหม่เลยก็ได้นะฉะนั้นทั้งหมดยังไม่ได้มีการสรุปนะครับ รอเขาสรุปอย่างเป็นทางการแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีก็แล้วกันนะครับ มีภาพหลุดจากหนังเรื่อง Thor Love and Thunder ออกมานะครับ แล้วทุกคนก็ฮือฮากันอย่างมากครับ เพราะเราได้เห็นตัวละครหลักๆ แล้วก็เขาเริ่มถ่ายทำกันเรียบร้อยแล้วจำได้ว่าเขาเดินทางไปถ่ายทำกันที่ออสเตรเลียนะครับ ก็เราได้เห็นทั้งคริส เฮมส์เวิร์ทคริส แพรตนะครับ ได้เห็นคุณ ชอนกัน แล้วก็เคเลนกิลเลนภาพทั้งหมดที่ออกมาเนี่ยนี่เป็นภาพหลุดนะฮะคร่าวๆนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับพอคนเห็นภาพหลุดชุดนี้เนี่ยทุกคนก็ตื่นเต้นเพราะว่า costume มันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ costume ของตัวละครเรื่องธอร์ที่ตอนนี้อยู่ในหนังเรื่อง Thor Love and Thunder เนี่ยมันเปลี่ยนจาก costume ปกติที่เราคุ้นตาไปหมดทุกคนเลยครับ เริ่มจากธอร์คริส เฮมส์เวิร์ทเองครับ อันดับแรกคือเราเห็นชัดๆแล้วครับว่าเขามาแบบเขาเรียกว่า Thor traditional way ครับล่ำบึกเผลอๆกล้ามหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไปครับ เพราะว่าตัวของคริส เฮมส์เวิร์ทเองเนี่ย ก็ฟิตมากนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพื่อจะกลับมารับบทธอร์คนก็สงสัยแล้วครับว่าเอ๊ะ และอีอ้วนนี่หายไปไหน มันก็เลยเกิดการตั้งข้อสังเกตครับว่าทำไมธอร์ถึงรูปร่างเปลี่ยน คือจริงๆเราพูดไม่ได้นะครับว่าจะไม่มีธอร์อ้วนอยู่ในหนังเรื่อง Thor Love and Thunder นะครับ เพราะว่าด้วยการที่ระบบการถ่ายหนังไม่ใช่ปัจจุบันแล้วครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้ถ่ายเรียงซีนเรียงฉากอยู่แล้วนะครับเขาก็ถ่ายสลับไปสลับมา ไอ้ที่เราเห็นอยู่นี่เนี่ยรวมกันอยู่หลายๆคนเนี่ยมันอาจจะถ่ายฉากจบอยู่เราก็ไม่รู้นะครับ แต่อย่างน้อยก็สรุปแล้วครับว่าไม่รู้แหละว่าจะอ้วนอยู่ไหม แต่อย่างน้อยได้กลับมาเป็นหุ่นเดิมก็แล้วกันสำหรับตัวละครธอร์นะครับ พร้อมกับชุดที่ไม่ใช่ชุดเกราะแอสการ์ดเหมือนที่เราคุ้นตาแล้วนะ ธอร์มาในชุดแบบสบายๆครับ แต่มาแบบสบายๆที่อยู่ในสไตล์ยุค แปดสิบ เหมือนเดิมที่วาไทก้าไวติติเคยใช้เป็นเหมือนกับ Art Direction ของหนังเรื่อง Thor Ragnarok นะครับ และนั่นคือตัวละครธอร์นะครับของคริส เฮมส์เวิร์ทครับ นอกจากนั้นนะครับคริส แพรตก็กลับมาเหมือนกันนะครับในบทของ Star Lord ซึ่ง Star Lord คราวนี้เปลี่ยนเยอะครับ เพราะว่าหนวดเครา firm เลย ทุกคนตั้งข้อสังเกตไม่ต่างกันเลยครับว่าเราเห็น Star Lord หนวดขนาดนี้ชุดมีความเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าที่ผมจำได้ชุด Star Lord เปลี่ยนทุกภาคนะ คือไอ้กะไอ้เสื้อเสื้อแจ็คเก็ตสีแดงเลือดหมูแก เดี๋ยวมันก็จะเป็นแจ็คเก็ตแดงธรรมดา เดี๋ยวมันก็จะเป็นแจ็คเก็ตแดงแต่ว่ายาวๆ เป็นแบบเสื้อยาวๆเสื้อโค้ทโอเวอร์โค้ทยาวๆอย่างนั้นอ่ะ ฉะนั้น costume มันเปลี่ยนตลอดอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Star-Lord ไม่เคยเคราหนวดเครารุงรังขนาดนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมว่าใช่ว่า Star Lord ไม่เป็น Star Lord รูปหล่อรูปหล่อเหมือนเดิม เพราะว่าน่าจะหมกมุ่นกับการตามหากาโมราครับ เพราะตอนจบของ Avengers Endgame เนี่ยเราเห็นชัดเจนครับว่า Star Lord พยายามจะตามหากาโมราว่ากาโมราหายไปไหนทำไมไม่กลับมา อีกหนึ่งอันที่แฟนๆมาเวลเขาตื่นเต้นนะครับก็คือคือเรารู้อยู่แล้วว่าเคมีของสองคนนี้เนี่ยไม่มันต้องสนุกแน่ๆเลยสองคริสเนี่ยคริส เฮมส์เวิร์ทกับคริส แพรตเนี่ยเพราะว่าตัวละครธอร์เนี่ยมันไม่เหมือนธอร์เดิมแล้ว มันไม่ใช่ธอร์รูปหล่อผมทองเหมือนในธอร์หนึ่งกับ Thor The Dark World ละสองอันนั้นธอร์เก๊กมากนะฮะ เป็นหล่อๆแบบนิ่งๆอ่ะแล้วก็เสียงใหญ่ๆ แต่ว่าตั้งแต่ไทก้าไวติติทำอ่ะ Thor Ragnarok เนี่ย มันก็บ้าๆบอๆละครับ จนมาถึง Avengers Infinity War Endgame นี่ยิ่งเละใหญ่เลยครับ ดังนั้นเราเห็นตะกอนความเป็นไม้เบื่อไม้เมาของธอร์กับ Star-Lord อยู่ตั้งแต่ตอนท้ายๆของ Avengers Endgame ครับ พอทุกคนเห็นภาพแบบนี้ว่าเขาเข้าฉากด้วยกันเนี่ย เราก็หวังแล้วครับว่าเราจะได้เห็นสองคนเนี่ยกัดกันเเยอะๆในหนังเรื่อง Thor Love and Thunder นะครับว่าแต่ว่าจะเยอะขนาดไหนเนี่ยอันนี้รอคอยครับอีกไม่นานตัวอย่างออกมาเราได้เห็นแน่นอนครับเอ่ออีกตัวละครเนบิวล่าก็กลับมาเหมือนกันนะครับตัวละครเนบิวล่าของคาเรนกิลเลนเนี่ยเปลี่ยนไม่เยอะนะครับเปลี่ยนชุดนิดหน่อยชุดกลับไปเป็นเนบิวล่าเหมือนเดิมคือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนเธออยู่กับพวกโทนี่สตาร์กเนี่ยเธอไปปฏิบัติภารกิจในการตามหาไอ้อัญมณีด้วยนะตอนเนบิวล่าอยู่กับพวกโทนี่สตาร์กเนี่ยเธอแต่งตัวอีกแบบหนึ่งครับอันนี้เป็นการกลับมาแต่งชุดคล้ายๆเดิมคล้ายๆตอนที่เธออยู่ใน Guardians of the Galaxy นะครับนั่นคือตัวละครเนบิวล่าแต่ตัวละครที่ทุกคนสนใจที่สุดตัวหนึ่งก็คือตัวละครของชอนกันครับตัวละครของชอนกันเนี่ยจริงๆแล้วตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่พูดได้ว่าเป็นตัวประกอบก็ว่าได้แหละครับไม่ใช่ตัวละครเป็นตัวสีสันน่ะไม่ได้เป็นตัวละครหลักครับเป็นลูกน้องคนสนิทของยอนดูซึ่งตอนจบการเล่น The Galaxy สองเนี่ยเราก็เห็นว่าแกเนี่ยพยายามใช้ลูกศรยอนดูฮะแต่มันก็เป็นการทำเป็นมุกนะครับในในลูกศรเนี่ยที่ยอนดูมันผิวปากแล้วก็คนตายเป็นเบือนะครับเอ้ยคราวนี้มันดูมาจริงจังไว้พกแล้วมีหงอนแต่เหมือนยอนดูด้วยผมดีใจนะฮะที่ชอนกันจะได้มีบทเป็นเรื่องเป็นราวบ้างนะครับไม่ใช่แต่งเป็นแรคคูนแต่งเป็นบ้าบอคอแตกให้เจมส์การใช้งานอยู่อย่างเดียวนะฮะเกิดแจ้งเกิดเป็นเรื่องเป็นราวบ้างสักทีก็ดีนะครับเอารอดูครับว่าทั้งหมดนี้ใน Thor Love and Thunder จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับและนั่นคือภาพที่มาจาก Thor Love and Thunder ยังไม่หมดเหลืออีกคนหนึ่งแล้วก็มีภาพเธอจนได้ฮะนี่เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับต้องตบมือทีหนึ่ง artist artist นาตาลีพอร์ตแมนนะครับมาแล้วนะครับเดินทางมาที่ออสเตรเลียเพื่อมาถ่ายทำหนังเรื่อง Thor Love and Thunder เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดนี้ถ่ายทำเสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับรู้แต่ว่ากำหนดเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับปีหน้านะครับเราจะได้ดูกัน Thor Love and Thunder ครับ